Gold Spot ลงเมื่อวาน แถมค่าเงินบาทยังแข็งอีกครับ กดราคาทองคำ เก้าหกห้า ในประเทศเนี่ยร่วงต่อเนื่องใกล้ระดับ สองหมื่นหกพัน บาท มาดูสาเหตุกันครับ ก่อนรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ครับราคาทองคำ เก้าหกห้า เมื่อวานนี้จนถึงชั่วโมงนี้นะครับผม เล่นอยู่ในระดับที่ drop ลงมาชัดเจนนะครับ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยเล่นต่ำสุดที่ระดับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับผม จนตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ สองหมื่นหกพันแปดสิบ บาทนะครับร่วงมาจากระดับ สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับเมื่อวานนี้ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาทองในประเทศนั้นกดลงมานะครับ แม้ว่าระดับ Gold Spot เนี่ยตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ คือลงจากเมื่อวานนี้ไม่มากครับราวๆสัก สิบ เหรียญเท่านั้นเองนะครับ แต่ราคาทองนั้นลงประมาณ สองร้อย กว่าบาทถึง สามร้อย บาทเลยทีเดียว สาเหตุแรกก็คือค่าเงินดอลลาร์ครับ ครับ โดยค่าเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นมาชัดเจนนะครับผม หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยทำระดับต่ำสุดที่ เก้าสิบจุดสาม ถึง เก้าสิบจุดสี่ นะครับผม เราจะเห็นได้ว่าค่าเงินดอลลาร์มีการฟื้นตัวต่อเนื่อง สอง วันติดนะครับผม เป็นในรอบสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับที่ทำได้นะครับ การที่ Dollar Index นะครับมีการฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่ลงมานานเป็นเดือนนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมจนถึงปลายเดือนเมษายนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ rebound ทางเทคนิคได้ครับ เป็นการซื้อคืนดอลลาร์หลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่ามานาน สาเหตุสำคัญที่ทำให้ดอลลาร์เริ่มฟื้นค่านั้น เกิดจาก concern ของทางเฟดนะครับที่มุมมองกับทางเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นนะครับ แม้ว่าคืนวันพุธเนี่ยทางเฟดจะออกมุมมองนี้ดอลลาร์ยังอ่อนค่าต่อนะครับไปที่ระดับ เก้าสิบจุดสาม เก้าสิบจุดสี่ ครับ หลังจากที่ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเมื่อคืนนี้เนี่ยออกมาไม่ดีนะครับ ก็คือออกมาน้อยกว่าครั้งที่แล้วคือระดับ ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะครับ ซึ่งน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับที่ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน ตำแหน่ง และตัวเลขยอดขายบ้านที่รอการปิดการขายนะครับ ที่ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าครั้งก่อนนะครับผม ครั้งก่อนเนี่ยลบ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังมีตัวเลขที่ออกมาดีนั้นก็คือตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะครับ ที่ออกมา หกจุดสี่ นะครับ คือดีกว่าที่คาด หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีกว่าครั้งก่อนนะครับ ที่ระดับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็มีผลสำคัญที่ทำให้ดอลลาร์ฟื้นค่าในช่วงนี้ด้วยครับ ปัจจัยต่อมานะครับที่ทำให้ราคาทองในประเทศลดลงนะครับผม ก็คือค่าเงินบาทนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ คือถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ทำอ่อนค่ามากที่สุดนี่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ หมายความว่าในรอบสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทนั้นแข็งค่าถึงราวๆยี่สิบสตางค์เลยทีเดียว อันนี้กระทบต่อราคาทองในประเทศโดยตรงเลยครับผม การแข็งค่ารอบนี้มีสาเหตุขึ้นมาจาก แนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่านั้นเริ่มฟื้นตัวนะครับผมและ ตัวจำนวน ผู้ติดเชื้อโควิดรายวันนะครับของประเทศไทยนะครับที่เกิดจากโควิดระลอกสามเนี่ยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม รายนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่ลดลงจากเมื่อวานที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารายนะครับ สาเหตุนี้เป็นเหตุให้ค่าเงินบาทแข็งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขนี้ยังคงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับซึ่งทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยจะอาจจะอ่อนได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับเราต้องดูตัวเลขนี้ในสุดสัปดาห์ต่อไปว่าจะปรับตัวได้ดีกว่านี้หรือแย่ลงกว่าเดิมครับถ้าเกิดแย่ลงกว่าเดิมเนี่ยทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าได้ทันที สาเหตุสำคัญต่อมานะครับก็คือกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับผม ขายนะครับเมื่อคืนนี้ขายครั้งแรกในรอบสองสัปดาห์นะครับ ขายมา สี่จุดหกหก ตันนะครับทำให้ทองคำแท่งรวมในคลัง เอส พี ดี อาร์ เนี่ยล่าสุดเหลือ หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ตันนะครับผม เดือนเมษายนเนี่ยปิดเดือนนะครับที่ระดับ ขายลงไป ยี่สิบจุดสี่หก ตันนะครับผมแล้วก็ขายทั้งปีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด ตันแล้วครับในปีนี้ เนื่องจากการขายเมื่อคืนเนี่ยทีเดียวสี่ตันเลยเนี่ยก็เป็นสาเหตุสำคัญนะที่เราเห็นว่าราคาทองอ่ะร่วงหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญลงไปเป็นครั้งแรกในรอบสองสัปดาห์นะครับผม ก็เกิดจากสาเหตุที่ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยขายเป็นจำนวนมากด้วยก็คือระดับสี่ตันเลยทีเดียวครับหลังจากทราบสาเหตุที่ทำให้ทองลงช่วงนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยในคืนนี้กันต่อนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้นะครับที่จะออกเนี่ยจะเป็นไฮไลท์สำคัญของสัปดาห์ต่อเนื่องนะครับคือสัปดาห์นี้มีไฮไลท์สำคัญตั้งแต่เฟดวันพุธนะครับแล้วก็ตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานวันพฤหัสนะครับแล้ววันนี้นี่ตัวเลขก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับที่จะ บ่งบอกถึงทิศทาง ค่าเงินดอลลาร์อย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวเลขสำคัญตัวแรกนะครับได้แต่ดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับ นะครับ ดัชนีราคา ด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับ สามนะครับดัชนีราคาค่าจ้างแรงงานนะครับ สี่นะครับดัชนีราคาการใช้จ่ายการบริโภคนะครับห้านะครับดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับ หกดัชนีราคาการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับ ในกลุ่มที่แจ้งไปดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงทุ่มครึ่งนะครับกลุ่มนี้มีความสำคัญนะครับผมเพราะว่ากลุ่มดัชนีราคานั้นเป็นการส่งสัญญาณด้านเงินเฟ้อนะครับซึ่งตลาดตอนนี้เนี่ยก็กำลังกังวลด้านนี้อยู่นะครับจะเห็นได้ว่าช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยตัวเลขที่กำลังจะออกเนี่ยก็จะมีตัวของเงินเฟ้อนะครับของทางฝั่งทางฝั่งยูโรโซนด้วยตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณเหมือนกันนะครับผม ทั้ง จี ดี พี ของยูโรโซนที่จะออกเหมือนกันนะครับ ว่าออกมาดีมากน้อยแค่ไหนจะส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์ค่อนข้างมากนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าเงินยูโรนั้นมีสัดส่วนต่อดอลลาร์ค่อนข้างมากนะครับสำหรับสินทรัพย์ประเภท cash ทั่วโลก ส่วนดัชนีช่วง สองทุ่มสี่สิบห้าถึงสามทุ่มนะครับผมก็จะเป็นดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับในเขตชิคาโกนะครับแล้วก็ความคาดหวังผู้บริโภคของรัฐมิชิแกนนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับของรัฐมิชิแกน ตัวเลขพวกนี้นี่เป็นเกี่ยวเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจจริงต่อเนื่องนะครับผมก็จะเป็นสัญญาณทางเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าชุดนี้เนี่ยยังไม่สำคัญเท่ากับดัชนีราคานะครับเพราะว่าดัชนีราคาเนี่ยจะส่งผลต่อนโยบายของเฟด ที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการลดการซื้อคืนพันธบัตรต่อไป ครับต่อมานะครับเรามาดูแนวโน้มทองคำทางเทคนิคกันเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เหรียญนะครับผม ครับเมื่อวานปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญคือใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากนักแต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ มีเหตุการณ์สำคัญคือราคาทองเนี่ยหลุดแนวรับนะครับสำคัญที่ระดับ หนึ่งเจ็ดหกห้า หนึ่งเจ็ดหกหก ลงไปนะครับคือเส้นแดงตรงนี้เนี่ย นะครับที่ผม mark ไว้ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย mark ไว้ตรงจุดนี้หลุดลงไปครับเล่นที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะกลับขึ้นมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ การขายการการลงหลอดนี้เนี่ยเอ่อก็สอดคล้องนะครับเพราะว่า เอส พี ดี อาร์ ขายมาสี่ตันกว่าเกือบห้าตันเลยครับ ก็ทำให้ตัวราคาทองนี่ drop มาก่อนที่จะกลับขึ้นมาเร็วนะครับผม รวมถึงค่าเงินดอลลาร์ที่เริ่มฟื้นตัวด้วยนะครับ ก็ทำให้ราคาทองเนี่ยเล่นในระดับต่ำนะครับผมแล้วก็ตัว spot เองตอนนี้เนี่ยก็ยังเล่นในราคาที่ใกล้เคียงบริเวณแนวรับสำคัญนะครับ ครับ ตอนนี้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะครับโดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหกห้านะครับหนึ่งเจ็ดหกหกนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับเส้นแดงเนี่ย อาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่ก็แล้วแต่นะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ครับแล้วก็มีแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ตรงเส้นแนวต้านเส้นสีแดงกันเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นแนวต้านขาใหญ่ขาลงใหญ่นะครับยังไม่ผ่านไปนะครับผมแล้วก็อีเวนต์ในสัปดาห์ในช่วงสองวันนี้ดอลลาร์เองก็เริ่มฟื้นแล้วด้วยนะครับทำให้ตัวราคาทองเนี่ยผ่านแนวต้านเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ โดยที่ ระดับที่ผม mark ไว้เนี่ยระดับหนึ่งเจ็ดแปดห้าถึงหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญในช่วงสั้นๆถ้ายังไม่เห็นอีกในคืนวันศุกร์หรือว่าไม่เล่นใกล้เคียงระดับนี้นะครับก็ถือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีแนวโน้มอันตรายมากขึ้นนะครับสำหรับการถือทองคำหรือการซื้อทองคำนะครับ ครับแล้วพอเราปรับมาเป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับเราจะพบอีกว่านะครับราคาสัปดาห์ต่อสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เนี่ย ถือว่าแย่ลงทางเทคนิคนะครับผม ก็คือราคาทองคำเนี่ยทำโลต่ำสุดเนี่ยมากขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือสัปดาห์ที่แล้วทำที่ระดับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกสี่ หนึ่งเจ็ดหกห้านะครับแต่สัปดาห์นี้ทำหนึ่งเจ็ดห้าห้า เจ็ดห้าหกนะครับ ก็ drop ลงมาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ทำ high ลดลงนะครับสัปดาห์ที่แล้วทำ high ได้ดีกว่าสัปดาห์นี้นะครับคือทำที่ระดับหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด เก้าแปดใกล้ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ทำได้แค่ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองซึ่ง สัญญาณอย่างนี้นี่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะเพียงเพียงแต่ยังดีอยู่นิดเดียวดีว่าอยู่ตรงราคาสามารถยืนตรงแนวรับใหญ่ได้ก็คือตรง หนึ่งเจ็ดหกห้า หนึ่งเจ็ดหกหก ในสัปดาห์นี้ได้เท่านั้นเองนะครับ อย่างนี้เนี่ยทำให้ภาพรวมของทองคำเนี่ย ก็ยังมีลุ้นอยู่แต่ว่าลุ้นได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากขาขึ้นที่โชว์ขึ้นมาสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนี่ยอ่อนอ่อนแรงลงนะครับผม อย่างนี้เนี่ยการแนะนำซื้อก็จะลดลงนะครับ เป็น wait and see นะคือรอดูนะครับว่าราคาเนี่ยจะผ่านแนวต้านสำคัญตรง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับที่ mark ที่ mark ไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงระดับเนี้ย หนึ่งเจ็ดแปดห้าถึงหนึ่งเจ็ดแปดเก้า เนี่ยไปได้หรือเปล่านะครับแล้วถึงจะ ยืนยันสัญญาณขาขึ้นต่อนะครับ ที่มองเป้าหมายระดับ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ในกรอบสีเขียวอันนี้นะครับนะครับ กรอบนี้นะฮะ ก็ยังมองกรอบนี้อยู่ ก็คืออาจจะเป็น wait and see แล้วครับสำหรับช่วงนี้แล้วสำหรับคนที่มีทองคำที่ถือไว้อยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องมองดูนะครับว่าทองคำจะหลุดแนวรับตรงนี้หรือเปล่านะครับ หนึ่งเจ็ดหกห้า หนึ่งเจ็ดหกหก เนี่ย ถ้าหลุดเนี่ยมองกรอบข้างล่างนะครับ จะเล่นประมาณ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นกรอบที่เล่นต่ำลงไปกว่า สิบ สี่สิบ เหรียญเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องติดตาม ตัวสถานการณ์เนี่ยอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ เพราะว่าราคาทองเองก็ มีความไม่แน่นอนสูงมากขึ้นในสัปดาห์นี้ ครับ ต่อมาเรามาดูดัชนีดอลลาร์ index นะครับ หัวใจสำคัญของตอนนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เมื่อวานทำ low ที่ระดับ เก้าสิบจุดสาม เก้าสิบจุดสี่ ไปแล้วนะ ตามที่ ผม mark ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ low ตรงนี้เลยครับ เก้าสิบจุดสาม เก้าสิบจุดสี่ นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยกลับมา ฟื้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับ อยู่ที่ระดับ เอ่อ เก้าสิบจุดแปด นะครับผม แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์เนี่ย ภาพรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบอ่อนค่าชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ การที่ดอลลาร์เนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาระยะสั้นนะครับ ก็เป็นเป็นไปตามปัจจัยทางเทคนิคนะครับ ที่อ่อนค่ามาเป็นเดือนอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการซื้อขึ้นมาบ้าง แต่ว่าจะซื้อคืนได้แรงแค่ไหนต้องดูที่ระดับแนวต้านตรงนี้ครับ เก้าสิบเอ็ด point นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่ระยะสั้นนะครับ เก้าสิบเอ็ด point นี่ถ้าทะลุเนี่ยมองค่าเงินดอลลาร์เนี่ยสูงถึงตรง moving average ห้าสิบ วันตรงนี้เลยนะครับ คือระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดหก อันนี้อาจจะทำให้ราคาทองลง ไปเล่นระดับแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ถ้าค่าเงินดอลลาร์สามารถซื้อกลับได้มาถึงจุดนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยค่าเงินดอลลาร์จะเป็นสัญญาณสำคัญนะครับ ว่าเราจะดูว่าเขาผ่านระดับ เก้าสิบเอ็ด point หรือเปล่านะครับถ้าเขาผ่านไม่ได้เนี่ยราคาทองลงแน่ ระยะกลางก็จะปรับตัวลงค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามาดู กราฟรายสัปดาห์ของค่าเงินดอลลาร์จะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์เอง สัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็ก็อยู่ในแนวโน้มขาลงครับ เหมือนเดิมนะครับ คือทำ low เนี่ยมากขึ้นนะฮะคือทำ new low นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ high เนี่ยลดลงนะครับ อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง นะฮะ ก็พอเรามองงี้แล้ว ภาพรวมของดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่านะครับทำให้เป็น กำลังใจสำคัญในการซื้อและถือทองคำต่อไปในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าระยะสัปดาห์ต่อสัปดาห์แล้วเนี่ยเราก็มองสัปดาห์หน้าต่อไปอย่างนี้ก็จะมองว่าสัปดาห์หน้าดอลลาร์ก็น่าจะอ่อนค่านะครับ ถ้าเกิดดูเทคนิคสัปดาห์ต่อสัปดาห์อย่างนี้นะครับ ต่อมาเรามา ครับต่อมาเรามาดู อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐต่อนะครับ เป็นพันธบัตรสิบปีนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหกสี่ นะครับผม ช่วงนี้ อัตราผลตอบแทนเนี่ยก็หลังจากที่มีการขายพันธบัตรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วง สี่ เอ่อ สี่ห้าวันเนี่ยหรือว่าทั้งสัปดาห์นี้เลยเนี่ยอัตราผลตอบแทนเนี่ยปรับขึ้นจากระดับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ ก็ขึ้นมา ใกล้เคียงกับช่วงสัปดาห์ที่แล้วกลางๆสัปดาห์ที่แล้วเลย ก็คือเล่นกันบริเวณนี้เหมือนเดิม ก็คือไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ เป็นการซื้อขายในกรอบของเขาเองนะครับ ก็ทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์และทองคำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเล่นอยู่ในกรอบเดิมนะฮะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์นี่ move ไปเรื่อยนะครับ move อ่อนค่ามาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ ช่วง ต้นเดือนเมษายนนะครับคือแต่ช่วงนี้เลยนะครับ ก็คือค่าเงินดอลลาร์ยังอ่อนค่าต่อไปนะในแนวโน้มเดิมแม้ว่า พันธบัตรสหรัฐเนี่ยจะเริ่มกลายมาเป็นซื้อคืนแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเริ่มซื้อคืนหมดแล้วนะครับ แต่ดอลลาร์ยังขายต่อนะฮะคือขายตามแนวโน้มนี้นะฮะ เนี่ยดอลลาร์ขายมาอย่างเงี้ยเลยฮะเหมือนเอ่อสวนกับตัวพันธบัตรสหรัฐนะที่อันนี้เนี่ยอันนี้คือพันธบัตรสหรัฐตั้งแต่ยอดนี้ก็คือเป็นการ เริ่มซื้อคืนนะฮะซื้อคืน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 เสร็จแล้วเนี่ยพออยู่ตรงนี้เขาขายนะแต่ดอลลาร์ไม่ฮะดอลลาร์ยังขายต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าแนวโน้มของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐหรือว่าช่วงนี้ที่เป็นการขายพันธบัตรเนี่ยต่อเนื่องใหญ่แนวโน้มใหญ่เนี่ยยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับผม แต่ก็ต้องดูว่าในช่วงสัปดาห์หน้าจะมี อัตราผลตอบแทนที่แพงกว่านี้ไหมเพราะถ้าเกิดแพงกว่า แพงกว่าที่ทำไฮยอดที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ไว้เมื่อไหร่เนี่ย การขายพันธบัตรก็จะรันอย่างรุนแรงไปที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะตอนนั้นเนี่ย อาจจะหมายถึง การมุมมองเศรษฐกิจที่ดีมากขึ้นนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การเล่นใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะกดดันนะครับให้ตัวเฟดเนี่ย เข้ามา concern เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมากขึ้นอีกนะฮะ ครับต่อมาเนี่ยครับเรามาดูตัวของค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นั่นนะครับเอ่ออย่างชาร์ตช่วงต้นชาร์ตเนี่ยยังอยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสอง อยู่เลยนี่แข็งค่าขึ้นอีกห้าสตางค์นะครับ ก็ concern จากเรื่องโควิดเนี่ยที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่านะครับ รวมทั้งค่าเงินดอลลาร์ที่อยู่ในแนวโน้มอ่อนค่ามาตลอดทั้งสัปดาห์อยู่แล้วด้วยนะฮะ ก็ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปเล่นแถวๆ สามสิบจุดเก้า นะครับถึง สามสิบเอ็ด บาทนะครับ อันนี้เป็นผลกระทบต่อราคาทองในประเทศนะครับ ถึงแม้ว่าราคาทอง spot จะปรับขึ้นไป Gold Spot จะปรับขึ้นไปก็ตาม แต่ถ้าเกิดค่าเงินบาทเนี่ยกดดันในแนวโน้มแข็งค่าแบบนี้เนี่ยทำให้ราคาทองอาจจะขึ้นไม่ไหวครับ เป็นปัจจัยลบนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องติดตามกันให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ถ้าตัวเลขโควิดเนี่ยดีขึ้นมาอีกนะครับ เงินบาทก็มีแนวโน้มแข็งค่ามาแถวแถวระดับ สามสิบเอ็ด ได้ไม่ยากนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย จี ดี พี คาดการณ์ของกระทรวงการคลังเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะกดดันให้ค่าเงินบาทเนี่ยไม่แข็งค่ามากไปกว่า สามสิบเอ็ด อย่างเงี้ยเท่าไหร่นัก หรือว่าเร็วนักนะครับ เพราะว่ามองแล้วว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวปีนี้ที่ที่คาดที่ระดับ ห้า ล้านคนเนี่ยเหลือแค่ สอง ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ ทำให้ ตัวมุมมองทางเศรษฐกิจ มุมมองทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ดูดีเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูตัวดัชนีดาวโจนส์นะครับดัชนีดาวโจนส์นะครับเมื่อวานปิดบวกไปเลยนะครับ ปิดที่ระดับ แป๊บนึงนะครับ ปิดที่ระดับ สามหมื่นสี่พันหกสิบ จุดนะครับ ก็ปิดสูงขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไม่พ้นระดับแนวต้านนะครับ แนวต้านใหญ่ตรงนี้อาจจะต้องรอดูตัวไบเดนนะครับ ว่าจะออกมาตรการ อะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ ภาษีนักลงทุนนะฮะ นะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้ตลาดเนี่ยมองขายนะครับ แต่ว่าในมุมมองของการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือวิวของทางการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แต่ยังไงดีเป็นผลลบต่อด้านตลาดทุนนะครับ เพราะว่า ตลาดทุนได้กำไรปุ๊บแล้วเสียภาษีเลยเนี่ย มันจะกระตุ้นให้ไปลงทุนทางอื่นที่ไม่ใช่ตลาดทุนแล้วนะครับ อย่างนี้ นะครับ เพราะว่าทางอื่นจะได้รับประโยชน์จากภาษีที่รัฐเก็บเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ จากภาษีการลงทุน แต่ว่าตัวของ ตลาดการลงทุนเองจะได้รับเป็นผลลบนะครับ ก็คือกำไรทุกบาทเนี่ยมีภาษีเพิ่มมีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ NASDAQ ก็อยู่ระดับใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบหก จุดนะครับผม ก็อยู่ในระดับใกล้เคียงเมื่อวานนะ ทรงๆ คล้ายๆกับดาวโจนส์นะครับ คือไม่สามารถทะลุไฮใหม่ไปได้นะครับ ก็ยังคงรอ นโยบายภาครัฐของไบเดนหรือว่า movement ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะครับผม
วันนี้จบการวิเคราะห์แล้วนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ